สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ประจำช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กันยายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดชาวสิงห์นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง 10 ดาบ 8 ไม้เท้านะคะ Page of Cups 8 ถ้วยแล้วก็ The Moon นะคะ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างที่จะมีอิทธิพล ต่อคุณนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ จากสถานการณ์ของไพ่นะคะ ค่อนข้างที่จะเด่นมากๆเลยสำหรับใครที่ เพิ่งเลิกลากันไปได้แบบ สดๆร้อนๆหมาดๆเลยแหละนะคะ เป็นการพูดถึงการจบความสัมพันธ์ที่ผ่านมา การเดินออกมาจาก ความรัก ครั้งล่าสุดนะคะ แล้วก็ ดูเหมือนกับว่า เรายังต้องการเวลาในการเยียวยาหัวใจ เยียวยาความรู้สึกนะคะ ยังไม่พร้อมรักใครด้วย เป็นช่วงที่เราจะต้องแบบ รื้อฟื้นแบบว่าฟื้นฟูเนาะ ฟื้นฟู หัวใจของเราเองมากกว่านะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างดูจะเป็น มันเป็นความผิดหวังหรือความหดหู่ในความรักบางคนเนี่ยแทบจะแบบ หมดศรัทธาเรื่องความรักไปเลยอะไรเงี้ยนะคะ ต่อไป คนที่มีอิทธิพลต่อความรักของคุณนะคะ คนคนนั้นสถานการณ์ความรักเป็นยังไงบ้าง 4 เหรียญ 3 เหรียญ Strength Temperance นะคะ แล้วก็ Chariot คือ อยู่ในสถานการณ์ของการศึกษาดูใจนะคะ พูดคุยเรียนรู้กับคนใหม่ๆ อยู่ในช่วงของการคุยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือการวางแผนว่าในอนาคตเนี่ยจะคบกันหรือจะเอายังไงกันต่อนะคะ แต่ดูเหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ ฝ่ายของ อีกฝ่ายหนึ่งเนาะ ดูเหมือนเขาเนี่ยต้องการจะ ควบคุม คนคนนี้นะคะ ควบคุมคนคนนี้อยากจะเป็นเจ้าของ นะคะ อาจจะมีเรื่องของการหึงหวงหรือเรื่องของการ กำหนด กฎอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้คล้ายๆว่าเป็นแฟนแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนนะคะ คือหลายๆอย่างนี่ก็คือแบบเธอจะต้องอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นนะ ต้องยอมนะอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ถามว่าเขาโอเคไหม เขาก็น่าจะโอเคนะ จากไพ่นะคะ เหมือนกับว่า ค่อนข้างจะปรับตัวแล้วเขาค่อนข้างจะยอมอีกฝ่ายหนึ่งพอสมควรเลยนะคะ ต่อไป แล้วจะมีคนใหม่ๆเข้ามาบ้างไหมนะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาบ้างไหม 5เหรียญ ยังไม่มีนะคะ ยังนิ่ง ยังเงียบนะคะ ยังไม่มีคนใหม่ๆเข้ามา เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่มีอิทธิพลต่อคุณเมื่อกี้นะ Queen of Swords 6ไม้เท้า เหมือนเขาเนี่ยต้องการที่จะเอาชนะเราอะ ต้องการเอาชนะเรา ถ้าเรามีความสุข เขาต้องมีความสุขมากกว่า ถ้าเราทุกข์มันก็จะเป็นอะไรที่แบบ สมหวังของเขาอะ คือมันเป็น energy ที่ไม่ค่อย work ไม่ค่อยโอเคนะคะ ด้วยความว่าเป็นแบบ เป็นไพ่ดาบ เป็นราชินีดาบด้วยนะคะ หลายๆอย่างเนี่ย คือเหมือนกับ ด้วยทิฐิอีโก้ แล้วก็ด้วยความรู้สึกที่อาจจะจบกันด้วยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะคะ เขาอยากจะทำให้เราได้รู้ว่าเขามีความสุขแค่ไหนกับการที่เขาเดินออกมา กับการที่เขามีชีวิตใหม่ณตรงนี้นะคะ แต่ภายในเนี่ย มันซ่อนอะไรหลายๆอย่างอยู่นะคะ ซ่อนอะไรหลายๆอย่างที่ไม่โอเคซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีต่างๆ อาจจะไม่ได้แสดงออกมาทั้งหมด แต่แค่นิดหน่อยที่เขาแสดงออกมามันก็จุกแล้วอะสำหรับเราที่ ได้เห็นได้สัมผัสได้ถึง พลังงานเหล่านั้นของเขานะคะ บางคนในที่นี้มีการบล็อกกัน ทางความรู้สึกหรือบล็อกกันทางการติดต่อนะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา สามดาบ แผลมันยังเจ็บปวดอยู่เลยนะคะ โอเค ธาตุลมก็เด่นนะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์คิดถึงช่วงเวลาเก่าๆ อยากจะให้โอกาสหรืออยากจะขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งอะ คือเรายังมองว่า ยังมองเห็นข้อดีของเขา แต่ฝั่งของเขาอะ โฟกัสแต่ข้อผิดพลาดของเรา โฟกัสแต่ข้อเสียแต่อะไรที่มันแบบ ไม่ถูกใจเขานะคะ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย การที่จะคบกันหรืออยู่ด้วยกันอะ มันจะต้องอยู่ด้วย ข้อเสียของกันและกันให้ได้นะคะ คือกับคนใหม่ที่เขาดูจะยอมเนี่ยมันเป็นอะไรที่เห่อไปนั่นอย่างนั้นแหละนะ เห่อแล้วก็ยังหลงของใหม่อยู่ เดี๋ยวสักพัก เบื่อก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะ คนคนนี้ดูจะ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกเท่าไหร่นะ หมายถึงฝั่งเขานะคะ โอเค เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ สิ่งที่อยู่ในใจ Ace of Swords ตัดใจจากเขาเถอะ รู้นะว่ายังรักเขาอยู่ รู้ว่ายังรักเขาอยู่ รู้ว่ายังมีความรู้สึกที่ดีกับเขา แต่สิ่งที่เขาอยากจะบอกคือตัดใจจากเขาเถอะ คือเขาค่อนข้างจะสำคัญตัวมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างจะสำคัญตัวว่าแบบ ใครๆก็รักฉัน ใครๆก็แบบให้ค่าฉันอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ในความเป็นจริงก็ไม่ได้ต่างกันหรอก ก็เป็นคนเหมือนกันทั้งนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ บทสรุป คนโสด Tower รับมือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบ ไม่คาดคิด นะคะ แล้วมันก็ยังเจ็บจี๊ดๆอยู่ในใจ เราจะต้อง ยอมรับในจุดนั้นว่าต่างคนต่างแยกย้ายแล้วอย่างใจของเขาอ่ะ มันไม่คุ้มสำหรับคุณเลยที่จะรอต่อนะคะ แล้วก็จะให้โอกาสของเขาอีกครั้งหนึ่งนะ Hermit 9ถ้วยนะคะ 7ไม้เท้า คนโสดยังไม่เด่นทั้งรักใหม่ นะคะ แล้วก็รักปัจจุบัน ที่ยังต้องใช้เวลาในการเยียวยาฟื้นฟูใจตัวเองเนี่ย ประคับประคองใจตัวเองอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองไปก่อน จะดูเศร้าๆสักหน่อยนะ ภาพค่อนข้างจะเศร้าเลย คู่กัน ผิดไปแล้ว หึงนะรู้เปล่า Reconciliation Release Your Ex ให้โอกาสความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งดีกว่า ให้โอกาสความสัมพันธ์ได้เจอกับคนใหม่ที่ดีดีกว่านะคะ ดีกว่ารอในการที่จะกลับไปคืนดีกับเขา ไพ่ก็บอกว่าให้เราเนี่ยเคลียร์ energy เคลียร์ เรื่องเกี่ยวกับคนเก่าๆออกไปเถอะ มันเป็นเหมือนขยะ มันเป็นเหมือน สิ่งที่ ดึงชีวิตเราให้ ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆมากกว่านะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้นะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักของคนมีคู่ จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณกับ คนรักของคุณนะคะ ไพ่ฝั่งคุณนะ 7 ไม้เท้า 9 ดาบ Hangman โอ้โห ตายแล้ว Nine of Pentacles 2 เหรียญนะคะ ปัญหาที่บางคนอาจจะเกิดมาก่อนหน้านี้หรือกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาของการที่ปะทะกันนะคะ แล้วก็ความเครียดความกังวลจะผ่านมันไปได้ยังไง เราพยายามทำทุกอย่างแต่เหมือนกับการแก้ไขยิ่งแก้ยิ่งแย่นะคะ ยิ่งพยายามยิ่งเหนื่อยยิ่งแก้ยิ่งแย่ ยิ่งทำอะไรก็ดูเหมือนจะผิดไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ กว่าจะดีลอยู่กับชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดินได้แก่มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ เราจะเป็นฝ่ายที่ต้องประคับประคองความสัมพันธ์อย่างเดียวเลยอะ แล้วฝั่งเขาเราเป็นยังไง Ace of Wands เก้าถ้วย เขาดูจะชิลมากเลยอะ8เหรียญนะคะ Strength ชิลมาก เขามองว่าท้ายที่สุดแล้วค่ะ คุณก็ต้องยอมเขาอยู่ดี เมื่อเขาจะเสนอเหตุผลโน่นนั่นนี่ขึ้นมา ข้อเงื่อนไขต่างๆขึ้นมานะคะ คุณก็ต้องยอมเขา เขาจะต้องเป็นใหญ่ที่สุดในความสัมพันธ์ เป็นใหญ่ที่สุด ต้องยอม ต้องฟัง นะคะ และเขาก็จะเป็นคนที่ถูก คนเดียว ไม่ว่า เรื่องนั้นใครผิดยังไงก็ตาม เขาจะต้องเป็นคนที่ถูกเท่านั้นนะคะ เขาก็เลยชิล เขาก็ดูเหมือนกับว่า เมื่อเขารู้อยู่แล้วว่ายังไงคุณก็ต้องยอมเขาอยู่ดี ดังนั้นการที่เขาจะมาแคร์มาสนใจมาใส่ใจ อยากจะเคลียร์ อยากจะแบบ ดูร้อนรนเหมือนฟีลลิ่งของคุณเนี่ย มันค่อนข้างจะต่างกันเลย ฝั่งของคุณค่อนข้างจะแบบร้อนรนในใจ แต่ฝั่งเขาก็คือชิลเนี่ย เดี๋ยวฟู ชิล ยังไงเธอก็ยอมฉันอยู่ดี ยังไงเธอก็แบบ เดี๋ยวก็ ทุกอย่างมันก็ดีอยู่ดีนะคะ ก็เลยไม่ได้เครียดอะไรมากมาย อยากจะทำอะไรก็ทำนะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ รักจริงๆใช่ไหม ยังรักกันอยู่ใช่ไหม คิดยังไงกับเรา รู้สึกยังไง Emperor เขาเป็นคนที่ปากแข็งอะ Devil 6เหรียญ ปากแข็งแล้วก็เอาชนะนะคะ ถามว่ารักไหม รักนะ รัก แต่ว่าไม่ค่อยจะแสดงออกในเชิงความโรแมนติกเท่าไหร่ แล้วก็จะชอบเอาชนะ ไม่เชิงประชดประชัน แต่คือเอาชนะ เอาชนะเลย คือทุกอย่างจะต้องเป็นฝ่ายถูกที่สุด ดีที่สุด นะคะ แล้วก็จะไม่ยอมใคร มี Devil ขึ้นมาแล้วก็ The World เนี่ย กังวลว่ามันมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาหรือเปล่า มันมีพันธนาการ ระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ ดูเหมือนจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงด้วยนะคะ คนอื่นเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะเป็นเรื่องกิ๊กเรื่องชู้เรื่องอะไรอย่างเดียว จะเป็นเพื่อน ครอบครัวนะคะ คนรอบข้างคนอื่นๆก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่เรื่องเนี้ย มันไม่ได้มีแค่2คน แต่มันมีอีกคนนึงที่เข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ แต่ถามว่าเขาตัดเราได้ไหม เขาก็ตัดไม่ได้ และเขาก็มองคล้ายๆว่าเราเป็นของตายนิดนึงนะคะ คือเขามองว่ายังไงเราก็ยอมเขาอยู่ดี ยังไงเราก็ยอมเขาอยู่ดี ไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ย คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา 9ไม้เท้า 8ถ้วย คุณเริ่มเหนื่อยแล้วอะ คุณเริ่มถามตัวเองแล้วว่าฉันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง แล้วเราจะไปทางไหนต่อ ฉันจะต้องไปทางไหนต่อ บางทีก็อยากจะมี กำแพงให้กับเขาเหมือนกันนะ ก็มีได้สักพักหนึ่ง สุดท้ายคนที่ยอมลดกำแพงก็จะกลายเป็นตัวเราอยู่ดีนะคะ แต่มันก็มีลิมิตของมันนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะทนอย่างนี้ต่อไปได้ตลอด ทุกคนมีขีดจำกัดนะคะ ขีดจำกัดของคำว่า justice มันขึ้นมาแล้ว คือรู้สึกว่า หลายๆครั้งเนี่ยเริ่มจะตั้งคำถามแล้วว่าเราจะตัดสินใจยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปดี เริ่มจะเหนื่อยแล้วอะ ใจมันเริ่มจะเฟดลงไปละ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ 2ดาบ Hermit 5ดาบ ฉันอยากให้เธอเข้าใจฉันในความเป็นฉัน เคารพ ในความเป็นฉัน ให้เกียรติในความเป็นฉัน นะคะ ถ้าไม่พอใจ ไม่โอเค จะเลิกก็ได้ จะเดินออกไปก็ได้ แต่ไม่ใช่ตัวเขาที่เป็นฝ่ายพูดนะคะ พูดว่าเลิกกันไปหรืออย่างเงี้ย คือ เอาจริงๆเขาก็ตัดเราไม่ได้หรอกนะคะ เพราะมันมีพันธนาการกันอยู่ แต่ถ้านึกถึงในจุดที่ เราเนี่ย ไม่ยอมเขาแล้ว นะคะ เขาจะมองว่าเราไม่ให้เกียรติเขา เขาจะมองว่าเราเนี่ย ไม่เคารพในความเป็นตัวเขาแล้วอะไรเงี้ย กลายเป็นว่าเราผิดอยู่ดีนะคะ ไม่ว่าเราจะยังไงก็แล้วแต่ กลายเป็นว่าเราผิดอยู่ดี นะ ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ก็ยังรั้งเราเอาไว้ด้วยวิธีการบางอย่างนะคะ ต่อไปบทสรุป Hierophant นะ 9เหรียญ มีคู่เหมือนโสดเลยอะ บางทีโสดน่าจะโอเคกว่ามั้ง เพราะมันจะจุกไปหมดเลยนะคะ มีกำแพงต่อกัน มีเรื่องของความลับ แต่คุณอาจจะได้รู้เร็วๆนี้แหละนะคะ ว่าความลับสิ่งนั้นน่ะที่เขาปกปิดหรือซ่อนไว้น่ะมันคืออะไร แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องบุคคลอื่นนั่นแหละที่เข้ามาแทรกแซง ส่วนเรื่องของคุณที่มีปัญหากันถามว่าจะได้คุยได้เคลียร์ไหม มองว่าได้คุยได้เคลียร์นะคะ ขอโทษจริงๆ คืนดีกันไหม ดีไม่พอ สองใบ สับใหม่ Soulmate Children Engagement นะคะ ความเป็นตัวเขาเนี่ยมันมีความเป็นเด็กเยอะเกินไป เป็นเด็กในทางลบนะคะ ความเป็นเด็กในทางบวก ในความสัมพันธ์มีก็ดีนะ แต่อันนี้มันเป็นในพลังงานด้านลบของความเป็นเด็ก คือเด็กเกินไป นะคะ เด็กมากเกินไปความสัมพันธ์ก็จะดู งองแงงงองแงงงองแงงแต่เป็นการงองแงงในรูปแบบที่ มันไม่แฮปปี้อ่ะ มันไม่ดูน่ารักอ่ะ นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะดีขึ้น แต่ว่าคนคนนี้ไม่ใช่เนื้อคู่หรอกนะคะ เนื้อคู่คือเรา ที่มีความรู้สึกดีๆให้กับเขา มีความรักที่ดีให้กับเขา แต่ถ้าเป็นความรักที่ดีเนี่ย ให้ผิดที่ผิดทางอะค่ะ เหมือนเราปลูกต้นไม้อะ ปลูกในดินที่ดี มันก็จะเจริญเติบโตที่ดี ปลูกในดินที่มันเป็นหินเป็นกรวด กับต้นไม้ที่ต้องการเติบโตในดินน่ะ ปลูกยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะคะ ไม่ออกดอกไม่ออกผลดีไม่ดี อาจจะตายตรงนั้นก็ได้ โอเค สำหรับคนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนคุยนะคะ ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ที่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณกับคนคุย ฝั่งคุณนะคะ Nine of Cups Wheel of Fortune เจอคนถูกใจอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่การเริ่มต้นเนี้ยดูเหมือนจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่จะผ่านไปได้ ชาวธาตุดินค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ มังกรพฤษภหรือการที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ต่อไปนะคะ ฝั่งคนคุยของคุณนะ คนที่เด่นที่สุดนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง เขาตื่นเต้นเหมือนเราไหม โอ้โห Lovers King of Swords นะคะ Death สามดาบ เอาแล้ว จะเลือกใครดีล่ะ เมื่อเขานะคะ มีความรู้สึกดีๆให้กับคนสองคนในเวลาเดียวกัน ความรู้สึกที่ดี ความรู้สึกที่พิเศษนะคะ แต่มากกว่าหนึ่งคนในเวลาเดียวกัน เขาจะทำยังไงดี เขาจะเลือกตัดใครสักคนออกไปนะคะ แต่ก็เจ็บใจเหมือนกันว่า คือมันก็ไม่อยากตัดทั้งคู่ เพราะทั้งคู่ก็ดีทั้งคู่ ถูกใจทั้งคู่ ชอบทั้งคู่ รักทั้งคู่นะคะ ชาวธาตุลมค่อนข้างมีอิทธิพลต่อเขา อาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้นะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ต่อไปเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง ชอบไหมยังไง 2เหรียญ Ace of Swords Empress เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งอะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูเพียบพร้อมสมบูรณ์หลายๆอย่างนะคะ เขาก็ไม่อยากจะตัดคุณนะ แต่เขาก็ยังไม่ คือ 50-50 จริงๆอะ คือมีคู่แข่งอะค่ะ เราเองอะมีคู่แข่งนะคะ ใจเขาน่ะ 50-50 นะคะ ยังไงดี ก็ชอบนะ แต่ก็ ไม่รู้เลยอะว่าจะแบบยังไงดีนะคะ เพราะอีกคนนึงเขาก็ชอบเหมือนกัน ชอบพอๆกันเลยนะคะ ก็ไม่น่าจะเชื่อเลยว่าคนเรามันจะชอบคนสองคนในเวลาเดียวกันขนาดนั้นได้ อย่างนี้เลยนะคะ สับสนกับตัวเอง แต่คือเขาค่อนข้างจะให้เกียรติคุณนะ ในที่เนี้ย ความรู้สึกค่อนข้างจะให้เกียรติเลย คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา 7เหรียญ อยากจะรู้จักเขาไปเรื่อยๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แต่คิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่แหละ นะคะ เป็นคนที่ใช่เดท อยากจะเลิกกับทุกคน หยุดคุยกับทุกสิ่งนะคะ แล้วโฟกัสที่เขาคนเดียว ชัดเจน เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ สิ่งที่อยู่ในใจ Nine of Swords 9เหรียญ Temperance เขาอยากจะเปลี่ยนสถานะนะคะ จากคนโสดเป็นความสัมพันธ์ที่สูงกว่านั้นนะคะ คือไม่อยากจะโสดแล้วแหละ พอรู้จักกับคุณอ่ะ คุณเป็นคนที่ดูมีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ดูแบบ ไม่ง้องแง้ง ไม่แบบว่าดูแลตัวเองได้อะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ มันทำให้คุณมีเสน่ห์ แล้วเขาก็อยากที่จะรู้จักคุณ เขาก็อยากจะคบนะ แต่ดันมีคนนึงที่ก็เป็นคนที่ถูกใจเหมือนกันไง มันมาในเวลาที่พร้อมๆกัน ใกล้เคียงกันนะคะ อาจจะต้อง ไฟท์กันแบบว่า ไฟท์กันนิดนึง คือเราจะต้อง งัดของดีออกมานะคะ พิชิตใจ บทสรุป Page of Wands 10 เหรียญ โอ้โห 2 ถ้วยนะคะ คุณเจอคนที่ใช่มากๆ แล้วก็ถูกใจสุดๆนะคะ 4 ดาบ แต่คุณจะไม่เร่งเร้าอะไรเขานะ จากสถานการณ์นะคะ มันจะไม่เร่ง ไม่มีการเร่งเร้าอะไรมากมาย หรืออาจจะนิ่งไปสักช่วงหนึ่ง ไม่ใช่นิ่งหายนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแบบเรื่อยๆ ดูไม่มีอะไรหวือหวา แต่ก็ไม่มีอะไรที่มันแย่นะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ เขากำลังดูอยู่เหมือนกัน ว่าถ้าเราสะดุดตรงไหน เราพลาดเนี่ย แต้มเราโดนหักเลยนะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย จะได้แต้มไปทันที ฉะนั้น เราจะต้อง ท็อปฟอร์มนะคะ เสื่อมสี ขอโทษจริงๆ แค่ความเหงา ขอเพียงความเข้าใจ Separation โอเค Deception นะคะ อาจจะระมัดระวังในส่วนของ ความไม่จริงใจหรือบางทีเราอาจจะ เราหรือเขานะคะอาจจะ ทำตัวให้ดูแบบดูน่าสนใจจนไม่ค่อยเป็นตัวเองนะคะ เพื่อพิชิตใจอีกฝั่งหนึ่ง คือไม่มีอะไรมากเลยอะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็แฮปปี้เรื่อยๆ เราเจอคนที่ใช่ถูกใจที่เหลือคือทำยังไงให้พิชิตใจเขามาให้ได้นะคะ โอเค คลิปของสิงห์ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ